ครับเมื่อกี้ผมเข้าไปร่วมฟังการสอบสวนในฐานะทนายความนะครับคุณหมอก็ให้รายละเอียดข้อเท็จจริงส่วนรายละเอียดในสำนวนนั้นขออนุญาตนะครับที่จะไม่เอามาเปิดเผยคุณหมอให้การไว้หลายส่วนทั้งส่วนที่รับตามข้อเท็จจริงบางส่วนก็ปฏิเสธตามเนื้อหานะครับส่วนวันนี้ผมก็คุยกับทางเจ้าที่ตำรวจน่าจะมีการไปฝากขังที่ศาลอาญาในวันนี้ นะครับอีกเรื่องในเรื่องการประกันตัวผมคุยกับคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอก็ไม่ประสงค์ที่จะยื่นประกันตัวในชั้นนี้ ไม่ว่าชั้นศาลหรือชั้นตำรวจนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยว่ากันให้ตามกระบวนการนะครับ
ข้อหาที่แจ้งนี่มีอะไรบ้างครับที่เราคุยกับหมอเบื้องต้น
ก็มีอยู่หลายข้อหานะครับตามที่เราทราบกันอยู่เรื่องยานะครับตามยาเสพติดประเภท2ประเภท4มันมีเนื้อหาของเป็นสำนวนของตำรวจกันนะครับมันก็มีหลายข้อหาอยู่
คุณหมอปฏิเสธหรือรับสารภาพ
ก็มีบางส่วนที่ทั้งรับตามข้อเท็จจริงบางส่วนก็ปฏิเสธ
ข้อเท็จจริงที่รับคืออะไรบ้างนะ
ส่วนที่รับอะไรบ้าง
ก็เรื่องเกี่ยวกับการสั่งยาบางส่วนผมขออนุญาตนะครับที่จะไม่เปิดเผยเนื่องจากเป็นสำนวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
แกบอกไหมว่าไอ้ห้องพักอะห้องพักเป็นของแกที่มียา
แล้วที่ไม่รับคืออันไหนอะ
ก็
อยู่
เรื่องนั้นตามข้อเท็จจริงครับห้องพักก็เป็นเฟดของคุณหมอ นะครับแกก็รับตามข้อเท็จจริง
แล้วมียา
ส่วนบางส่วนเนื้อหาจะ
อยู่
สั่งยายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมให้มันอยู่ในสำนวนคุณหมอก็ให้การละเอียดหมดแล้ว
แต่แกรู้ใช่ไหมว่ายาอยู่ในห้องแก
นะครับ ก็มีบางส่วนที่รู้บางส่วนก็ไม่รับรู้
อันไหนที่เขา
ส่วนไหนที่แก
นะครับ
ไม่รับเลยอะค่ะ
ไม่รับอะ
ผมไม่อยากจะมาพูดเข้าใจนะครับว่าเพราะว่าสำนวนสอบสวนตำรวจก็สอบสวนส่งศาลเราในฐานะทนายความนี่ผมให้ข้อมูลได้เฉพาะข้อมูลที่ให้ได้จริงๆ
โอเค
อย่างเช่นข้อมูลที่คุณหมอเขารับว่าบางส่วนเหมือนแฟดนี่ก็เป็นแฟดของคุณหมอนะครับส่วนรายละเอียดว่าอยู่ยังไงยามาอยู่ยังไงนี่ผมให้มันอยู่ในสำนวนสอบสวนแล้วกัน
แล้วส่วนสตังค์เนี่ยทางคุณหมอเป็นคนจ่ายแล้วก็ซื้อกับอย.จริงไหม
ก็ มีตามข้อเท็จจริงนะครับ มันหมอคือเขาเป็นหมอยานี่เป็นยานอนหลับใช่ไหมล่ะหมอเขามีอำนาจสั่งการอยู่แล้วสั่งซื้อให้ลูกค้าให้คนป่วยอยู่แล้ว ส่วนเนื้อหาข้อเท็จจริงที่เขาจับจำนวนเนี่ยเดี๋ยวผมว่าให้มันเรื่องสำนวนสอบสวนให้ตำรวจเขาสอบสวนวันนี้นี่ตำรวจเขาสอบสรุปส่งศาลหลังจากนี้ตำรวจเขาก็ต้องแสวงพยานหลักฐานอีกหลายปากที่เกี่ยวข้องเพื่อสรุปสำนวนสั่งฟ้องอีกทีหนึ่งหรือจะไม่สั่งฟ้องก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของตำรวจนะครับในชั้นนี้ผมคุยกับคุณหมอในฐานะที่เราเป็นทนายความ เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ที่จะเจอทนายความให้คำปรึกษาผมให้คำปรึกษาเบื้องต้นโดยสิทธิทางกฎหมาย นะครับส่วนหลังจากนี้ เขาส่งตัวสมมุตินะครับตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานหลังจากนี้ฝากขังเสร็จส่งตัวศาลก็ให้เป็นเรื่องกระบวนการในชั้นศาลไปส่วนเรื่องการประกันตัวผมก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอไม่ประสงค์จะให้ประกันตัวนะครับซึ่งคุยกับญาติแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเขาส่งตัว ไปฝากขังที่ศาลอาญาคุณหมออาจจะต้องส่งเข้าเรือนจำ
สรุปเป็นศาลอาญาไม่ใช่ศาลอาญาทุจริตใช่ไหม
นะครับ ศาลอาญาครับผมคุยแล้วตามหมายจับก็หมายจับของศาลอาญา
ไม่ได้ไปลงตำแหน่งแล้วดำเนินความกระทำความผิดยังไม่ได้ส่งศาลอาญาทุจริตใช่ไหม
ก็ตามสำนวนเขาทำมาอย่างนั้นก็เป็นเรื่องเปิดคลินิกส่วนตัวนะครับผมขออนุญาตนะครับขอเท่านี้
เรื่อง ชื่อคนตายมีพูดถึงบ้างไหมฮะ
ยังใน
ในการสอบมีถึงเรื่องนี้บ้างไหมฮะ
เมื่อมันมีที่ตำรวจเขากล่าวหามาเดี๋ยวผมเรื่องนี้ผมไม่อยากจะมาเปิดเผยให้เป็นสำนวนของตำรวจที่เขาสอบสวนนะครับว่าชื่อคนตายที่ปรากฏนี่เป็นยังไงมีที่มายังไงสำนวนเดี๋ยวยุติก่อนค่อยว่ากัน นะครับ
เรื่องเครือข่ายค้ายาเสพติดเหรอฮะที่เขาบอกว่ามียาเนี่ยไปส่งถึงเครือข่ายค้ายา
ไม่มี
มีสอบเรื่องนี้บ้างไหมฮะในการสอบปากคำ
มันก็มีบางส่วนคุณหมอที่ไหนส่วนไหนที่ไม่ถูกต้องคุณหมอก็ปฏิเสธส่วนไหนที่เป็นความจริงคุณหมอก็รับตามข้อเท็จจริงนะครับส่วนจะปฏิเสธส่วนไหนรับตรงไหนนี่ขออนุญาตจริงๆนะครับผมเราเป็นทนายความผมไม่อยากเอาเรื่องในสำนวนมาเปิดเผย
แล้วคุณหมอทราบไหมว่าบัญชีเลขทะเบียนคนตายเนี่ยมันมีการปรากฏว่าซื้อยาคุณหมอคุณหมอทราบเรื่องนี้ไหม
คือตรงนี้ตำรวจเขาสอบมาแล้วแล้วก็คุณหมอเขาคงให้การเป็นรายละเอียดแล้วนะครับผมไม่อยากเปิดเผย นะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับ
หมอหนักใจไหมครับกับ
ก็ข่าวกระแสออกมารุนแรงนะครับซึ่งโดยหน้าที่การงานแล้วเขาหนักใจอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งวันนี้คุณหมอก็รับสภาพพอโดนกระแสมาโจมตีหนักคุณหมอก็ผมก็คุยกับหมอโดยตรงคุณหมอก็ไม่ประสงค์ใช้สิทธิในการประกันตัวออกมา
ที่ไม่ยอมประกันตัวเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่ายอมรับโชคชะตาแล้วเหรอฮะหรือไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วหรือยังไงฮะ
ก็ คืออย่างเรื่องประกันตัวนี่จริงๆสิทธิการประกันตัวเนี่ยเป็นสิทธิของผู้ต้องหาทุกคนอยู่แล้ว ที่จะยื่นประกันตัวนะครับไม่ว่าชั้นตำรวจหรือชั้นศาลแต่คุณหมอเขาบอกว่าเขาโดนจับแล้วก็โดนกระแสเยอะเขาอยากจะสงบสติอารมณ์ก่อนไปคิดให้เยอะๆก่อนว่าต่อไปนี้จะเอายังไงกับชีวิต
แล้วการที่ตำรวจเขามีหลักฐานชัดเจนเลยว่ามันมีคนตายเอามาซื้อยาหรือว่าเส้นเงินไปถึงคุณหมอเนี่ยตรงนี้ได้คุยกับลูกความไหม
ก็ผมคุยทั้งหลายส่วนนะครับจริงๆแล้วผมอย่างที่ผมบอกกันนะครับว่าเนื้อหาในสำนวนนี่เดี๋ยวตำรวจเขายังสอบไม่เสร็จเลยว่า คนตายนี่มีรายชื่ออะไรยังไงมายังไงบ้างซึ่งผมนี่ไม่อยากจะไปก้าวล่วงเราเป็นทนายความเราสำนวนมาเปิดเผยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐเขาทำงานให้เต็มที่ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าตามถูกมันกระบวนการไม่มีใครจะพลิกแปลงเอาสิ่งที่ไม่ถูกให้มันชนะได้หรอกครับ
แสดง
ผมว่าสมัยนี้ยุคสมัยนี้นี่มันมีระบบการตรวจสอบที่แข็งขันที่มั่นคง
และ
ถ้าผิดก็ว่ากันตามผิดครับ
ว่าคุณหมอเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่าหลักฐานขนาดนี้หรือมันหมายความว่ายื่นประกันตัวก็ไม่ได้เลยถึงแต่ฐานะที่เป็นตำรวจก็เลยไม่ยื่นเป็น
หลักฐานขนาดนี้
ตรงนั้นผมไม่ได้คุยเหตุผลว่าการสิทธิที่จะประกันตัวเนี่ยคุณหมอเขาไม่ได้คุยกันว่าถ้ายื่นแล้วไม่ได้แต่ผมบอกว่าคุณหมอ การประกันตัวในวันนี้เขาฝากขังนะครับแล้วเราจะใช้สิทธิ์ก็ต้องไปว่ากระบวนการอาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมสำนวนเตรียมเรื่องประกันตัวอีกทีหนึ่ง
คุณหมอประสงค์
คุณหมอก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้านั้นก็ไม่ต้องประกันตัว
และหลักฐานขนาดนี้
คุณหมอประสงค์จะสู้คดีไหมฮะ
หลักฐานขนาดนี้
ยังไม่ได้คุยต้องให้คุณหมอเขาไปอยู่ข้างในก่อนนะผมว่าเดี๋ยวคุณหมอก็ตัดสินอีกทีหนึ่งว่าเขาเอายังไงเพราะว่าคำให้การนี่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยบางส่วนที่ใช่ที่ถูกต้องเขาก็รับส่วนไหนที่ไม่ใช่เขาก็ปฏิเสธแต่ผมขออนุญาตที่จะไม่มาเปิดเผยว่าส่วนไหนที่รับส่วนไหนที่ปฏิเสธนะครับ
ตอนนี้คุณหมอสภาพจิตใจเป็นไงบ้างครับผม
แต่หลักฐานขนาดนี้
ก็ ก็ย่ำแย่ก็เสียใจกันนะครับคนเกิดเหตุการณ์เป็นเรื่องเข้าใจนะครับผมพี่ว่าอะไรนะ
หลักฐานขนาดนี้ถามว่าทำไมทนายยังต้องมารับอีกแล้วในเมื่อมันชัดเจนถึงขนาดเจ้าที่รัฐระบุเลยนะ
เป็นคำถามที่ดี
ไม่ต้องดีไม่ดีไม่ต้องว่ามาเลย
นะครับ ไม่ใช่พี่คือผมนี่เราเป็นทนายความผมว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของจำเลยหรือผู้ต้องหาเวลาโดนกล่าวหานี่เพราะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายวิอาญาเนี่ยเขารับรองสิทธิ์ไว้ถึงผมไม่มาก็มีทนายคนอื่นมาผมมานี่ผมไม่ได้มาก้าวก่ายสำนวนสอบสวนผมมาแจ้งสิทธิ์คุณหมอว่าคุณหมอครับคุณหมอมีสิทธิ์ให้การอย่างนี้นะมีตำรวจนั่งอยู่ ซึ่งตำรวจเขาทำสำนวนแข่งขันอยู่แล้วคุณหมอจะให้การตามข้อเท็จจริงจะรับหรือปฏิเสธเป็นชีวิตของคุณหมอผมยังบอกคุณหมอเลยว่าติดคุกผมไม่ได้ติดด้วย เรื่องนี้ทนายไม่ได้ติดคุกด้วยเพราะฉะนั้นจะผิดหรือถูกให้คุณหมอก็ตัดสินใจ
ลูกความพูดกับทนายหมดไหมในเนื้อหาที่ลูกความทำอะไรมาตั้งแต่ปี65แล้ว
คือเราเจอกันในห้องสอบสวนยังไม่ได้คุยละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับเราไม่ได้คุยกันลึกว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นผมร่วมฟังการสอบสวนบรรยากาศในการสอบสวนตำรวจเขาจะถามคำถามแล้วคุณหมอเขาตอบตามคำถามที่ตำรวจเขาตั้งมาส่วนไหนที่ใช่คุณหมอก็บอกว่าใช่ส่วนไหนไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่เพราะฉะนั้นนี่สโคปในการทำงานมันอยู่อย่างนี้แต่หลังจากนี้ถ้าผมจะรับผิดชอบทำคดีจะให้เขารับหรือปฏิเสธเดี๋ยวคุณหมอก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันชัดเลยเนี่ย
ผมเข้าใจว่ามันมีข่าวกระแสออกมาอย่างนี้
ไม่ได้ข่าวหรอกหลักฐาน
ถ้า คือพี่อย่างนี้ถ้าเกิดมันชัดขึ้นมาเดี๋ยวคุณหมอก็ตัดสินใจเองว่าเขาจะเอายังไงกับชีวิตของเขา นะครับ
สอบถามนิดนึงครับ
โอเคนะครับพี่
ทราบว่าในระหว่างสอบปากคำคุณหมอถึงกับร้องไห้เลยเหรอฮะถึงขั้นนั้นเลยไหมฮะ
ก็ ผมเท่าที่ไปนั่งคุย ผมยังไม่เห็นนะครับแต่เรื่องตกใจเรื่องขวัญเสียเรื่องเศร้าเสียใจเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับพี่ขอบคุณมากขออนุญาต
มีฝากอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
คุณหมอฝากอะไรเป็นพิเศษไหมคะสุดท้ายฝากถึงลูกไหมคะ
ไม่มีอะไรฝากพิเศษ ไม่ได้ฝากอะไรพิเศษเพราะว่า ครับผม
ทราบว่าเมื่อคืนนี้คุณหมอไม่นอนเลยและสั่งเสียให้คนเลี้ยงลูกกลับไปดูแลลูก
ก็เป็นธรรมดาของผู้หญิงที่ก็มีลูกนะครับส่วนจะยังไงนี่ผมว่าคุณหมอเขาจัดการเรื่องดูแลลูกแค่นั้นเองนะครับ
มีซัดทอดหรือพาดพิงใครเพิ่มไหมครับ
ไม่มีนะครับก็ว่ากันตามคำถามที่เขาถามมานะครับ
แล้ววันนี้คุณหมอทราบไหมคะว่ามีค้นอีก11จุด
ก็ผมยังไม่ได้แจ้งยังไม่ได้คุยแต่ตำรวจก็คงแจ้งนั่นแหละว่าส่วนไหนที่เขาจะขยายผลไปค้นต่อจะเจออะไรบ้างก็หลังจากนี้ก็ว่ากันในสำนวน
แล้วแกกังวลเพิ่มไหมคะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับอย่างที่คุยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาไปค้นเจออะไรบ้าง เราเป็นทนายผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องผมรู้เฉพาะในหน้าที่งานที่ผมรับผิดชอบนะครับซึ่งเราเป็นทนายเราให้สิทธิ์เต็มที่ในฐานะที่มาคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาส่วนเขาจะผิดหรือไม่ผิดนี่เราตัดสินไม่ได้ นะครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณหมอก็ผิดจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นคนตัดสินคือศาลเดี๋ยวศาลก็ตัดสินเองถ้าคุณหมอกระทำผิดจริง ก็ต้องรับกันตามข้อกฎหมายนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากพี่สวัสดีครับขอบคุณมากพี่ ว่าจะนิดเดียวจะพาไปกลับบ้านแล้ว